นี่ปลูกหัวหอมเก้ามื้อค่ะ ผ่านไปเก้ามื้อ งอกแล้วค่ะ คือซื้อหัวหอมมากะ มาตัด ตัดค่ะตรงนี้ โดยที่แบบว่าบ่มีการแบบเฮ็ดอิหยังเลยค่ะ ตัดแล้วก็เอาลงดินเลยค่ะ แล้วก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังค่ะ เอาดินปลูกธรรมดา ซื้อดินถุงมาค่ะ ใส่กระถางแล้วก็ลงปลูกเลยค่ะ เพราะว่าทดลองเบิ่งว่ามันจะงอกบ่ค่ะ อันนี้เป็นวันที่เก้าแล้ว งอกมาแล้วค่ะ สรุปว่าได้กินแน่นอนค่ะพี่น้อง แต่ว่ายัง ยังบ่งอก ยังบ่งอกทุก ทุกหัวนะคะ สรุปว่าได้กินแน่นอนค่ะ ปลูกแล้วตั้งไว้ที่แดดนะคะ แดดรำไรเนาะ อันนี้แบบหัว อันนี้แบบซื้อต้นมาค่ะ อันนี้ก็ประมาณเก้ามื้อคือกันค่ะ ซื้อต้นมา แต่ที่เห็นเป็น เป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากที่ซื้อต้นมาตัดใบไปกินแล้ว เอ่อ บ่ได้เอามาปลูกทันทีค่ะพี่น้อง ปล่อยไว้สองมื้อมันก็เลยจะเป็นแบบนี้ มื้อที่สามจึงได้เอามาปลูกค่ะ นะคะ เสียบใส่ดินเฉยๆค่ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังค่ะ ทดลองเบิ่งค่ะ ทดลองปลูกค่ะ ทุกสิ่งอย่างทดลองปลูกครั้งแรกหมดเลย ไปดูติดตามผลว่าจะเป็นยังไงเนาะค่ะ แต่มั่นใจว่าได้กินแน่นอนค่ะ หอมเนาะ ต้นหอมนี่ได้กินแน่นอนค่ะพี่น้อง ไม่ต้องซื้อละจ้ะ ติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ นี่ต้นหอมปลูกเป็นมื้อที่สิบแล้วค่ะ ซื้อ ซื้อหัวมันมากอะ หัวมากอะเอามาลงเลยค่ะ ปาดแล้วก็ลงดินเลยค่ะ ผ่านไปสิบวัน เริ่มใหญ่แล้วได้กินแน่นอนค่ะ ปลูกง่ายค่ะ ซื้อมาบ่ต้องเอามาเฮ็ดหยังทั้งสิ้นค่ะ ลงดินโลด อืม แต่ยังบ่ขึ้นหมดทุกหัวนะคะ อันนี้ซื้อแบบต้นมาค่ะ ตัดใบเฮ็ดกับข้าวก็ได้แค่นี้ แต่แบบหัวนี่สิงามกว่าค่ะ นี่ค่ะ วันที่สิบแล้ว อันนี้ซื้อใบแมงลักค่ะ เป็นซื้อตลาดเป็นกำมากำละสิบบาท เอาที่เขามีรากมาด้วยลองเอามาปลูกดูค่ะ อันนี้เป็นวันที่สองที่เอาลงดิน รอชมว่ามันจะฟื้นไหมจะรอดไหมเนาะ มือใหม่หัดปลูกจ้า วันที่สิบเอ็ดค่ะ นี้ต้นหอมวันที่สิบเอ็ดค่ะ วันที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดวัน สิบเอ็ดวันแล้วจ้า งามงามค่ะ ได้กินแน่นอน ปลูกง่ายปลูกง่ายค่ะ ต้นหอม อันนี้ปลูกจากหัวจ้า ปลูกจากหัว อันนี้จากต้น จากตลาดเหลือกินจ้า งามงามงามได้กิน รู้สึกภูมิใจดีใจอยู่ค่ะ มือใหม่หัดปลูกจ้า ผักสวนครัวทำปลูกกินเองค่ะ ยังหอมต้นหอมนี่ซื้อกำละสิบบาทเลยค่ะพี่น้อง นี่ละเขาเอามาปลูกอะได้กินนะคะ ไม่ต้องซื้อ นี้ต้นหอมเป็นวันที่สิบสองแล้วจ้ะ สบายใจว่าได้กินแน่นอน เปรียบเทียบระหว่างต้น ปลูกเป็นต้น อันนี้ปลูกเอาหัวมาปลูกนะคะ งามต่างกันอยู่ค่ะพี่น้อง ลองดู อันนี้เป็นต้นเคล พอดีไปตลาดนัดชุมชนชนมา ตลาดนัดชุมชน เขามีขายผัก ผักไฮโดร แล้วก็ไปเจอต้นเคลมา เขาบอกว่าอายุสองเดือนแล้ว สองเดือนสามารถที่จะเอาลงกระถางใหญ่ได้ แล้วก็เก็บใบกินได้แล้ว ก็เลยซื้อมาค่ะ ต้นละห้าสิบบาท เดี๋ยวจะเอาลงย้ายไปลงกระถางใหญ่นะคะ นี่เอาไว้ในกระถางเล็กอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะย้ายลงกระถางใหญ่ อันนี้เราเอามาปลูกเพื่อ เป็นผักสวนครัวเก็บกินค่ะ เขาบอกอายุสองเดือนเนี่ยสามารถที่จะเก็บกินได้แล้ว แล้วก็เอาลงกระถางใหญ่ได้แล้ว นะคะ ตลาดนัดชุมชน ที่สวนสมุนไพรพระเทพค่ะ ก็จะมีทุกวัน เสาร์แรกของเดือนค่ะ เดือนละครั้งค่ะ ลองไปชมกันได้นะคะ ต้นเคลค่ะ เคล วันนี้ไม่มีแดด แดดไม่มาเลยวันนี้ ไม่มีแดดเลย ตอนเช้าๆไม่มีแดดเลย ลองดูนะคะ อันนี้เอามา ซื้อมาเพื่อ กินเองค่ะ ลองดู เคลค่ะ เห็นในยู ผักเนี่ยไม่เคยกินนะ แต่ใน YouTube เขาบอกว่า มีประโยชน์กินดีมีประโยชน์ค่ะ ก็เลย อ่ะ ไหนๆก็เป็นผัก ก็ปกติก็ชอบกินผักอยู่แล้ว ก็ลองเอามาปั่น เอามากินสดหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ มีประโยชน์เขากำลังนิยมกันมากเลย ก็เลยเอา ลองดูกับเขาสักหน่อย เคลค่ะ เคล วันที่สิบสามแล้ว มันสูงแล้วมันเริ่มหักแล้วค่ะ เก็บกินได้แล้ว ปลูกด้วยหัวค่ะ ปลูกด้วยหัว กินได้แล้วจ้า ไม่ต้องซื้อแล้ว กินได้แล้ว กินได้แล้ว วันนี้ ต้นเคลที่ซื้อมาค่ะ ไปตลาดนัดวันนั้นเขามาขาย ต้นละห้าสิบเนาะ อันนี้ เขาบอกว่าเขาปลูกมาได้ สองเดือนแล้วสามารถเก็บกินได้แล้ว อืม เราก็เอามา ยังไม่ได้ลงกระถางใหญ่ เขาบอกว่าลงกระถางใหญ่ได้เลยก็ อันนี้สังเกตว่าจะเริ่ม เขาจะเริ่มแตก แตกยอดไปเรื่อยๆนะคะ น่าจะเก็บกินได้แล้วล่ะ สองเดือน คนขายบอกว่าสองเดือนให้ลงกระถางใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ว่างลงกระถางใหญ่ค่ะ วันไหนลงกระถางใหญ่แล้วก็จะมาถ่ายให้ดูอีกที ทยอยเก็บกินได้ แต่รู้สึกว่างาม ตอนแยก เขาจะแตกยอดขึ้นทุกวันทุกวันค่ะ นี่เคลนะคะ